มืดตึ๊บอีกแล้วฝนตกทุกวี่ทุกวันนะช่วงนี้ นางรองยางยนต์ ผมเอารถมาถ่ายน้ำมันเครื่องครับ ที่นางรอง ยางยนต์นะ ได้รอบถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ทีมงานช่างก็ จัดการเลยครับมาถึงก็จัดการเลยนะ นี่ครับ เคยเอารถมาเปลี่ยนยางอยู่นะที่นี่นะครับนางรองยางยนต์ รับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะ นี่ครับ น้ำมันเครื่อง อ่านว่าอะไรเฮีย เอลเหรอ
อันเดียวก็โทรทานนั่นแหละ
5W30 ไม่ได้เข้าศูนย์ครับเพราะว่าศูนย์อยู่ไกลครับ <laughs> เอาตรงนี้ก่อนแหละ นี่ อันนี้ก็จะเป็นถังใส่น้ำมันเครื่องครับ
คือกัน
ถอดกรองก่อน มีกรองไหมนี่ช่าง โอ้ดำปี อันนี้ถ่ายมาจากกรุงเทพนะเอ้ยเติมมาจากกรุงเทพ ตอนอยู่อู่อนันต์นะครับ รุ่นนี้ใช้8 ลิตรนะครับเครื่อง 2.2 ครับใช้8 ลิตรนะครับ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ ให้ไหลหมดก่อนนะ นี่รุ่นนี้ครับถ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์นี่ต้องเปิดฝานี้อย่างเดียวเลยนะ นี่กรองนะครับ ช่างดูกรองหน่อยช่าง เนี่ย โอเค รุ่นนี้จะเป็นกรองกระดาษครับ โอเค มีของไหมช่าง มีเหรอ เนี่ย กรองกระดาษ โอ้แต่จะเปลี่ยนเองก็ลำบากอย่างนี้เนาะ มันต้อง ยกสูงแล้วก็ถอด โอ้เช็ดให้อย่างสะอาดเลยนี่ เอาลงได้ครับ น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายยังไม่เปลี่ยนเลยนะ ต้อง200,000 โลเขาว่างั้น อันนี้ยังไม่ถึง200,000 โล เป่ากรองให้ด้วย <coughs> มีฝุ่นไหมกรองช่าง มีไหม
เยอะครับ
เยอะอยู่8 ลิตร
นี่ล็อกมันอยู่ฝั่งนี้
5W30 ฟอร์ด 2.2 เอาทุกหยดนะช่าง <laughs> อยู่ไหนนี่
อยู่นางรองเนี่ย
บ้านไหน
ทุ่งดาวนะครับ
อะไรนะ
น้องสมิธครับ
น้องสเม็ด
ทางเรียนรามชา
อ๋อ น้องทะลอกอะ
ครับน้องทะลอก ติดน้องทะลอกเลยบัง
ติดน้องทะลอกไง อ๋อ คนเติมต่างหาก คนติดฝาต่างหากครับ นี่
มันเกิดมาแค่พูด ไม่ถึง
<laughs> นี่
ไม่รอดเค้ง
อ๋อ ตัวต่ำเกิน
รอดเค้ง
ติดทหารไหม ไม่ติดอีก
รอดเค้ง
รอดเคงอีก เสร็จแล้วบ่ คือไวแท้ เอา เสียโมดกลับบ้านแล้วนั่น กระขีดฝนตก เขื่อนเมคาฝนตก ตอนนี้เขื่อนเมคาก็ฝนถล่มหนักเลยครับ เสร็จแล้ว สตาร์ทติดไหมกุญแจอยู่นี่ ต้องหาซื้อน้ำยามาล้างหัวฉีดแล้วเนี่ย เพราะว่าไม่เคยล้างหัวฉีดเลย รุ่นนี้ผมว่าระบบดีนะ เสียอย่างเดียวกินน้ำมันโพด10 โลลิตรครับ ถ้า15 โลลิตรนี่แจ๋วเลยนะ ตอบโจทย์เลยรุ่นนี้ ทำยังไงจะได้ถึง15 โลลิตร เช็ครั่วก่อนครับตอนนี้กำลังเช็ครั่ว เครื่องเดินนิ่มไหมช่าง นิ่มอยู่นะ เงียบอยู่เงียบกริบเลย เรียบร้อยครับ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ บางโคนก็ยังไม่ได้ไปใส่นะ ทางอู่เรียกไปให้ไปใส่แหละ เดี๋ยวผมเช็คไอ้นั่นก่อนนะ มันจะเตือนอีกไหม เพราะว่าเวลาเรา สตาร์ทปุ๊บมันจะเตือนเลยให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ ตอนนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วเราต้อง มันจะเตือนอีกไหมอ่ะรอชมนะ นี่ไง มันยังเตือนอยู่ดิ เนี่ย เราต้องปลดยังไงเนี่ย เพราะว่าเราเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องปลดยังไงวะเนี่ย บำรุงรักษาเครื่องยนต์ เนี่ย หรือต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวอะ น่าจะต้องเข้าศูนย์อย่างเดียวหรือเปล่า เนี่ย ลองใหม่ดิ นี่ไง ใครรู้บ้างครับ ถ้าเราเปลี่ยนถ่ายข้างนอกเนี่ยเราต้อง ทำยังไง ไอ้นี่ถึงจะไม่เตือน เนี่ย ไอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทำไง เอา ส่วนจอก็ เมื่อวานก็ปกติวันนี้เป็นอีกแล้วนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เมื่อวานก็ปกติแต่วันนี้ก็เป็นอีกแล้ว เจอกันใหม่ครับ